มาแล้ว สวัสดีค่ะ เนแม่น้องไออุ่นนะคะ บ้านเราอยู่พิษณุโลกค่ะ ก็วันนี้มาสนับสนุนการเปลี่ยน <laughs> ก็เปลี่ยนระบบการศึกษาในการสอนภาษาอังกฤษของโรงเรียนในประเทศไทยนะคะ ให้สอนเด็กให้สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ชัดเจนออกมาจากความรู้สึกนะคะ อย่างเป็นธรรมชาติ สามารถสื่อสารกับชาวต่างชาติ หรือว่าสื่อสารการใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงนะคะ แล้วก็วันนี้ก็รับคำท้าของผู้ใหญ่บ้านนะคะ คุณบิ๊กพงษ์ระพีแห่งหมู่บ้านเด็กสองภาษาพ่อแม่สร้างได้ค่ะ ก็จะมาเปลี่ยน <laughs> นะคะ วันนี้ก็มาสนับสนุนการเปลี่ยนกันค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาทำ Water Challenge นะคะ วันนี้เดี๋ยวน้องไออุ่นจะมาทำด้วยค่ะ เพื่อที่เราจะได้เปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะ โอเค ตัดก่อน Okay, it's for you. You pour like this, okay? <laughs> You have to pour by yourself.
Mommy, it's too many for me.
Really? Okay, I will pour with you and me together, okay? Okay, are you ready? แล้วเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ Are you ready?
No!
No! <laughs> You ready? Okay? Yes. One, two. Hey, come on back. You grab on my here. You hug mommy. Okay, you hug mommy. Okay. Okay, like this, okay? But you have to show your face too. Come on. Okay. I own like this. One, two, three. <laughs> โอเคค่ะ ลืมเลย <laughs> ลืมท้าต่อ <laughs> ก็เดี๋ยวนะคะจะท้าต่อนะคะเป็นทำ Water Challenge เพื่อสนับสนุนการเปลี่ยนนะคะ ท้าต่อเป็นฝนแม่น้องปิ่นพิษณุโลกนะคะ แล้วก็พาประธานกลุ่มเด็กสองภาษาอุบลราชธานีนะคะ แล้วก็หมอเอนะคะ ประธานกลุ่มเด็กสองภาษารังสิตค่ะ
หนูอีก
หนูอีกนะคะโอเคเย้โอเค Are you ready? Yay!
เปียกหมดเปียกหมดเลย
<laughs> Okay, now here we go. Come on.